การดูแลตัวเองถ้าทำแล้วจะทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นแน่นอน สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้แพรจะมาแชร์การดูแลตัวเองในแง่ต่างๆ สิ่งต่างๆที่ถ้าทำแล้วจะทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นแน่นอน อันนี้คือมาจากประสบการณ์ที่แพรได้เคยทำมาเลยนะคะ รับรองว่าสิ่งต่างๆที่ทำแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแน่นอน ทำแล้วชีวิต happy มากขึ้นแน่นอน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่แพรแนะนำนั่นก็คือการกำจัดขนตามจุดบริเวณต่างๆบนร่างกายด้วยการเลเซอร์ แต่ก่อนนะแพรก็เป็นคนที่กำจัดขนด้วยวิธีการโกนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงรักแร้หรือว่าตรงจุดซ่อนเร้นบริเวณนั้นก็ตาม แต่ว่าพอแพรได้ลองเลเซอร์แล้วอะแพรไม่กลับไปโกนอีกเลย เพราะว่าการเลเซอร์มันเป็นอะไรที่แบบมันดีมากๆ มันเป็นวิธีการกำจัดขนที่ดีแล้วก็เลิศที่สุดแล้ว คือแพรเป็นคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยใช่ปะถ้าเกิดใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราไม่จัดการขนบริเวณนั้นก่อนอะยังไงมันก็แผลมออกมา แล้วเวลาโกนทีทุกคนแพรเกลียดมาก เพราะว่าตอนที่ขนมันขึ้นอะขนมันจะขึ้นเป็นแบบคุดๆตอๆขนมันจะขึ้นเป็นแบบขนแข็งๆแล้วมันคันมาก หลายคนน่าจะเข้าใจว่ามันแบบคันแบบ ยุกยิกขนาดไหน ตรงนั้นอะพอแพรได้เปลี่ยนเป็นการเลเซอร์บราซิเลียนแล้ว แพรไม่กลับไปโกนอีกเลย ทำแล้วทำให้ชีวิตดีมากๆ ส่วนคลินิกที่แพรจะแนะนำนะคะ จริงๆแพรทำมาหลายคลินิกมากๆ แล้วก็จากที่แบบแพรคัดเลือกมาแล้วว่าดีแล้วแนะนำอยากให้ทุกคนไปจริงๆอะนั่นก็คือที่กังนัมคลินิกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนึกถึงขนเนี่ยต้องนึกถึงกังนัมคลินิกเลย ที่กังนัมคลินิกอะใครไปทำก็สวย คือที่เนี่ยดีที่สุดมากๆแล้วจริงๆนะคะ เท่าที่แพรเคยทำมาเลย ก็เลยอยากเอามาแนะนำแล้วแบบรอบล่าสุดที่แพรไปทำมาแพรถ่ายเก็บไว้ด้วย ทุกคนลองไปดูกันจะได้นึกภาพออกว่าเวลาไปทำมันดีประมาณไหน
ตอนนี้นะคะแพรก็มาอยู่ที่หน้ากังนัมคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ สาขาที่แพรอยู่ที่นี่ก็คือเป็นสาขาเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ก่อนเริ่มทำเลเซอร์เขาก็จะมีชุดที่ใหม่และสะอาดให้เราเปลี่ยนนะคะ
แล้วต้องถอดชุดข้างในออกไหมก็ถอดกางเกงในออก แล้วก็ถกกระโปรงขึ้นมา โอ้โห เฮ้ยได้อะไรอะเดี๋ยว ตอนนี้คือแบบว่าลงจงมาฝากเกงในหน่อย ล้อเล่น ลงเขียงแล้ว แล้วเขาก็ล็อกประตูด้วยนะคะ เพื่อแบบว่าเป็นความปลอดภัยไม่ให้ใครเปิดเข้ามาได้ระหว่างทำ ยกตัวขึ้นค่ะ อันนี้คือท่าอะไร อันนี้กำลังโกนขนตรงก้นอยู่ค่ะ ได้ไหมคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บค่ะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ ได้ สะอาด สว่างสงบ
อันนี้จะทา ที เอ ให้นะ
ที เอ ลดอาการระคายเคือง ได้เสร็จแล้ว ตื่นได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว มันไม่เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เจ็บ สบาย นี่เมื่อกี้แอบมองหรือเปล่าเนี่ย ถามว่าอายไหม ก็ไม่แต่ว่าเคยทำมาก่อนแล้วไงแต่ว่า
หลังจากทำบราซิเลียนมาแล้วแพรชอบมาก เพราะว่าตอนหลังจากทำนะมันไม่ได้รู้สึกเจ็บแสบร้อนหรือว่าอะไรเลย แล้ววิธีการดูแลรักษาทำความสะอาดตรงจุดซ่อนเร้นคือมันดีมาก โดยเฉพาะพิเศษอย่างตอนที่เราเป็นประจำเดือนอะชีวิตดีขึ้นมากง่ายขึ้นมาก ทุกคนต้องไปลองทำคือการเลเซอร์ขนตรงจุดซ่อนเร้นนี่มันก็จะมีหลายอย่าง มันจะมี bikini line คือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเหลือขนไว้นิดหน่อยเอาไว้ให้เผื่อใส่บิกินี่ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบราซิเลียนที่แพรทำนะคะ บราซิเลียนเนี่ยคือไม่ว่าขนตรงข้างหน้าตรงไหนหรือว่าตรงก้น คือทุกอย่างหายไปหมดเลย กลับไปเป็น baby อีกครั้งหนึ่ง ข้อดีของการทำบราซิเลียนที่กังนัมคลินิกอะเพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้เครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ซึ่งมันต่างกับพวกเครื่องเลเซอร์ทั่วๆไปหรือว่าเครื่อง ไอ พี แอล ที่เราซื้อมาทำกันเองที่บ้าน เพราะว่าเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เนี่ยเขาสามารถกำจัดขนได้ลงลึกถึงชั้นรากขนเลย เครื่องเลเซอร์ทั่วๆไปมันจะกำจัดขนได้แค่เฉพาะบริเวณผิวหนังชั้นบนนะคะ อาจจะทำให้แบบเวลายิงไปแล้วอ่ะมันจะกำจัดขนได้อย่างแบบไม่ชัดเจน เครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เนี่ยมันจะทำให้เห็นผลได้ชัดเจนมากกว่า และก็เร็วมากกว่า คือทำแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะขนมันก็จะไม่ขึ้นแล้ว จริงๆอ่ะแพรเคยไปทำกับหลายๆ คลินิกมาแล้วนะคะ เป็นการกำจัดขนไม่ว่าจะรักแร้หรือว่าที่จุดซ่อนเร้นก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายก็คือวนกลับมาทำที่กังนัมคลินิกเหมือนเดิม เพราะว่าเครื่องที่กังนัมคลินิกอ่ะเขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือบริเวณที่เราเลเซอร์ไปมันจะมีความกระจ่างใสมากขึ้นด้วย เออเขาช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มันดีมากๆ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าเกิดใครเคยทำมาแล้วจะ get คือเครื่องเลเซอร์ทั่วๆไปของที่คลินิกอื่นๆอะเวลายิงเลเซอร์ไปนะคะ มันจะแบบว่าทีละแปะทีละแปะทำให้เราแบบต้องมาสะดุ้งหลายๆรอบทุกคน ซึ่งแพรไม่ชอบ แต่ว่าเครื่องที่กังนัมคลินิกอะคือมันจะยิงแบบไปเลยอะคือมันจะแบบว่ารู้สึกมันก็รู้สึกทีเดียวเลย ก่อนที่จะทำนะ จริงๆ สามารถเลือกแปะยาชาก็ได้ แต่แพรไม่แปะค่ะ แพรไม่แปะยาชาอะไรเลย มันอาจจะแค่รู้สึกแบบร้อนๆ อุ่นๆ นิดนึง แต่มันอยู่ในเลเวลที่สามารถทนได้ แต่ถ้าถามว่าข้อเสียมีไหม บอกเลยว่ามี ข้อเสียอย่างเดียวก็คืออาย คือว่าตอนที่ไปทำเขาจะมีการโกนขนให้เราอย่างละเอียด ซึ่งเขาจะต้องแบบจ้องของเราใกล้ๆมากๆอะแต่จะบอกว่าพนักงานที่เขาเป็นคนทำที่กังนัมคลินิกคือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆ เราสามารถไว้ใจเขาได้เลย คือเขาไม่ได้มานั่งสนใจของเราวันหนึ่งเขาเห็นมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แล้วแบบเขาจำของเราไม่ได้หรอกเอาจริงแล้วทุกคนมันก็แบบเหมือนกันหมดอะนึกออกไหมแล้วที่เนี่ยแต่ละคนคือแพรรู้สึกเลยนะว่ามันแตกต่างจากคลินิกอื่นๆ ตรงที่คนที่ทำอะเขาดูเป็นมืออาชีพจริงๆ เขาเอาผู้เชี่ยวชาญมาทำจริง ๆ มันไม่ใช่แบบว่าพนักงานที่ดูแบบเหมือนมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เราดูเคอะเขินไปด้วยใครสนใจสามารถไปลองทำฟรีได้เลยนะคะ และถ้ารู้สึกว่าเห็นผลแล้วรู้สึกว่าชอบก็ค่อยซื้อคอร์สต่อก็ได้ ที่เนี้ยเขาใช้เครื่องนำเข้าจากอิตาลีเลยนะ ราคาเครื่องประมาณแบบ สองจุดห้า ล้านเลยของแท้แน่นอน ตอนนี้กังนัมคลินิกเขามีทั้งหมด สามสิบ สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ สะดวกมาก อย่างในกรุงเทพอะตามเซ็นทรัลตามเดอะมอลล์ก็คือมีแทบทุกสาขาเลย ที่ต่างจังหวัดก็มีเยอะมากนะคะ อย่างเช่น Central Festival เชียงใหม่ Central ภูเก็ต Central อยุธยา แล้วก็อย่างล่าสุดก็คือ Central ขอนแก่นก็มีด้วยนะคะ ใครสะดวกไปสาขาไหนก็ไปทำกันได้เลย แพรแนะนำว่ามันดีมากๆจริงๆ อย่างต่อไปที่แพรจะแนะนำมากๆว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากจริงๆ นั่นก็คือการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ สิ่งที่แพรแนะนำเลยนะแบบว่าเอาที่แบบจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของแพรนั่นก็คือการฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยบริเวณแบบหางตา หรือว่าบริเวณหน้าผากระหว่างคิ้วเออโบท็อกซ์ริ้วรอยเนี่ยยิ่งเฉพาะคนที่อายุ ยี่สิบห้า บวกบวกแล้วเริ่มมีริ้วรอยออกมาแปลว่าลงทุนการฉีดโบท็อกซ์อะคุ้มกว่าลงทุนซื้อสกินแคร์แพงๆมาทาที่หน้าอีก มันเห็นผลได้ดีมากกว่าจริงๆนะคะทุกคน คือจริงๆแพรไปฉีดมาตลอดตลอดนั่นแหละตั้งแต่เริ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด มันจะมีริ้วรอยแพรจำชื่อแบบชัดๆไม่ได้นะ มันจะมีริ้วรอยที่เป็นระยะที่เราต้องทำหน้าย่นเท่านั้นมันถึงจะเกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมา กับริ้วรอยที่มันอยู่ในเลเวลระยะที่เริ่มขยับหน้านิดนึงมันก็ขึ้นแล้ว กับเลเวลที่ไม่ต้องขยับหน้าเลย มันก็ขึ้นเป็นขีดแล้ว เหมือนเคยเห็นคนแก่ปะคะที่เขาจะมีแบบว่าหน้าผากมันจะเป็นเส้นอยู่แล้ว ตรงนี้มันจะเป็นเส้นอยู่แล้ว แล้วก็ตรงหางตาก็จะขึ้นเป็นขีดอยู่แล้วทั้งๆที่ไม่ได้ยิ้มหรือไม่ได้ขยับอะไรเอออันนั้นมันคือเป็นเลเวลสุดท้ายที่แบบว่าฉีดโบท็อกน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว การฉีดโบท็อกแล้วแบบให้ผิวมันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นการเหมือนแบบคงความไม่ให้มันเกิดริ้วรอยไว้ได้อะคือไม่ใช่ว่าแพรฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยมาแล้วแล้วแพรไม่ได้แบบบำรุงใต้ตาไม่ได้บำรุงริ้วรอยหางตาหรือว่าอะไรนะ คือแพรก็ยังมีการบำรุงทาครีมอยู่นะคะ ซึ่งครีมแบบขวดหนึ่งที่แพรทาตีนกาเนี่ยราคาก็แบบ สามพัน กว่าๆเกือบ สี่พัน แพงมาก คือทาไปโดยที่ไม่ฉีดโบท็อกซ์มันก็ช่วยให้แบบมันมีความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งริ้วรอยดูตื้นขึ้นนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับแบบหายไปเลยนะคะเฮ้ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากจริงนะคะทำควบคู่กับการทาครีมเพื่อลดริ้วรอยอ่ะมันจะทำให้หน้าเราดูมีความแบบฉ่ำเด็กดีมากขึ้น สิ่งที่แพรทำและแนะนำอยากให้ทุกคนทำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกจนชินจนติดเป็นนิสัยนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของทุกคนนะกระชับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นจริงๆ ประมาณแบบอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ครั้งหนึ่งไม่ต้องมากประมาณ สามสิบ นาที สามสิบห้า นาที สี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ ยิ่งทำควบคู่กับการคุมอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นผลได้จริงๆนะคะ โดยสิ่งที่แพรออกกำลังกายเนี่ยแพรทำทั้ง cardio ทั้ง bodyweight เลยนะคะ แต่ก่อนตอนที่แพรยังไม่ออกกำลังกายแพรบอกเลยว่าแพรเป็นคนที่แบบไม่ได้ขับถ่ายทุกวัน แต่แพรรู้สึกว่าพอช่วงที่ออกกำลังกายเหมือนแบบลำไส้มันได้บีบตัวดีมากขึ้น แล้วมันทำให้แพรเป็นคนที่แบบขับถ่ายดีมาก ช่วงนี้คือขับถ่ายดีทุกวันตั้งแต่แบบเริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันดีมากจริงๆไปลองนะคะ การดูแลตัวเองที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการทานอาหารเสริมถ้าจะบอกว่ามันเห็นผลมากจริงๆนะคะ ทุกคน ใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการตลาดมันหลอกลวงกินแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกสำหรับตัวแพรนะ มันเห็นผลแบบแตกต่างกันมากๆจริงๆ ระหว่างตอนที่กินอาหารเสริมกับตอนที่ไม่ได้กินอะอย่างตอนนี้แพรทานโมเลกุโลจีนะคะ อันนี้ก็เป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะ ที่แพรทานสูตรนี้เป็นสูตร Glassy X อันนี้แพรเคยเอามารีวิว แล้วก็แนะนำตอนคลิป Favorite ครึ่งปีไปแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ดีจริงๆทุกคนผิวมันดูใสขึ้นจริงๆนะคะ เอาจากแบบคนทักด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือผิวมันดีมากขึ้นจริงๆ เป็นการดูแลตัวเองที่แพรแนะนำเลยว่าลอง ต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แพรรู้สึกว่าทำแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ คือเลิกทานอาหารขยะ ถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดทานอาหารขยะ แพรรู้สึกว่าช่วงเนี้ยที่แพรได้ลดอาหารขยะ แล้วแพรได้มีการแบบลดความอ้วนลดหุ่นอะไรใดๆอ่ะ คือน้ำหนักมันจะลงแบบค่อยๆลงทีละขีดทีละขีดทีละขีดแต่มันเป็นการน้ำหนักลงที่ยั่งยืนมากจริงๆ แล้วแพรรู้สึกว่าการที่ลดการทานอาหารขยะต่างๆมันทำให้สุขภาพร่างกายของแพรดีมากขึ้นด้วย อย่างที่บอกคือมันส่งผลไปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบสภาพผิวดูดีขึ้น ร่างกายผิวมันดีขึ้นมากจริงๆ เป็นวิธีการดูแลตัวเองที่แนะนำเลยว่าให้ทำ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการดูแลตัวเองที่มันสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วแพรรู้สึกว่าทำแล้วชีวิตดีขึ้นชีวิตง่ายขึ้นชีวิต happy มากขึ้นที่อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ อันนี้คืออยากแชร์สิ่งที่รู้สึกว่าทำแล้วมีประโยชน์ให้ทุกคนได้แบบลองทำตามจริงๆ ก็สามารถไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย